เคียงบ่าเคียงไหล่
เราสามารถที่จะเลิกพิการได้ไหมถามน้องๆเลิกได้ไหมลาออกแล้วจากความพิการไม่เป็นละ ทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับมัน นะครับเราก็มีโอกาสดีมากๆย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้สังคมไทยเนี่ยให้โอกาสพวกเราเต็มที่เต็มร้อย
เราต้องการให้เด็กที่เขา อยู่แต่บ้านนะคะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะออกไปเรียนหนังสือ
โดยนโยบายเนี่ยเราอยากจะ สนับสนุนให้การจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาสู่การมีงานทำสู่การดำรงชีวิตอิสระ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ การสร้างแรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และวันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่มูลนิธิ WAFCAT ได้จัดขึ้น ซึ่งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆคนพิการค่ะ แต่ว่าโครงการนี้จะเป็นอย่างไร แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมตามอุ๋ยไปดูกันเลยค่ะ
ความคิดที่บอกว่าตัวเรา สู้เขาไม่ได้ ไอ้ความคิดอันนี้แหละนะที่มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ ก้าวหน้าได้
WAFCAT หรือมูลนิธิศูนย์มิตรภาพมนุษย์ล้อเอเชียประเทศไทยเนี่ยเป็นมูลนิธิเล็กๆนะครับที่จัดตั้งขึ้นมาประมาณ สิบห้า ปี เราเป็นส่วนหนึ่งของวาบก้า วาบก้าคือมูลนิธิ ศูนย์มิตรภาพมนุษย์ล้อเอเชียซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ภารกิจของเราคือเราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยสามารถออกมาสู่สังคมได้โดยสะดวก เพราะฉะนั้นเราก็ทำในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมของบ้านของโรงเรียนนะสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาให้กับเด็กพิการ เราจะทำงานในภาคชนบทเป็นภาคปฏิบัติการในพื้นที่ไม่ใช่เป็นการทำงานในเชิงนโยบายแต่เราก็จะมีกิจกรรมรณรงค์บ้างในบางคราว นอกจากนั้นเรายังมีการจัดกิจกรรมให้เด็กเหล่านี้เนี่ยได้มาเปิดโลกทัศน์ได้มาดูว่าอาชีพของคนพิการนั้นนะมีอะไรบ้างนะก็เลยมาที่อาชีวะพระมหาไถ่พัทยา
ค่ะคุณผู้ชมคะ และตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับผู้จัดการโครงการของมูลนิธิ WAFCAT ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิง
สวัสดีค่ะ
ในส่วนของ WAFCAT เนี่ยก็เราก็ได้ติดตามกันมานานเนาะก็ทราบว่ามีโครงการหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการจัดหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการอะไรคะ
ค่ะ โครงการส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กพิการค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
เป็นโครงการที่เราต้องการให้เด็กที่เขา อยู่แต่บ้านนะคะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะออกไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ให้ให้ก้าวข้ามตรงนั้นออกมาให้ได้จากบ้านของตัวเองก่อนพอเขาเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ยอุปสรรคมันเยอะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางด้านความคิดของคนหรือกระทั่งสิ่งแวดล้อมนะคะโครงการก็จะให้ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถเข็นหรือเครื่องช่วยอื่นๆตลอดจนถ้าเขาอยู่ในโรงเรียนแล้วเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นห้องน้ำห้องสมุดอาคารเรียนเราก็จะเข้าไปจัดปรับสภาพแวดล้อมตรงนั้นให้กับทางโรงเรียนแล้วสุดท้ายก็คือต้องมีกิจกรรมที่เขาจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าฉันยังด้อยอยู่
ค่ะ
ฉันยังคุณค่าน้อยอยู่ให้เขาคิดว่าเขาอ่ะมีศักยภาพมีความสามารถเหมือนเช่นคนอื่นๆเพื่อวันหนึ่งวันหน้าเขาจะจบการศึกษาแล้วก็สามารถออกไปทำงานได้จริงเหมือนคนทั่วไปสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
วันนี้ดีใจที่มาเจอกันที่ พัทยานะครับ เราสามารถที่จะเลิกพิการได้ไหมถามน้องๆเลิกได้ไหมลาออกแล้วจากความพิการไม่เป็นละทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับมัน นะครับเราก็มีโอกาสดีมากๆย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้สังคมไทยเนี่ยให้โอกาสพวกเราเต็มที่เต็มร้อย
ในส่วนของโครงการล่ะคะครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่
ครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะ
ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่เจ็ดมันแตกต่างกัน
ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่เจ็ดนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครั้งที่หนึ่งเหมือนเอาเด็กตัวเล็กๆต่อให้เขาจะอายุสิบห้าแต่ฉันเพิ่งเข้าโรงเรียนเขาก็เหมือนเด็กอนุบาลอ่ะต่อให้เขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่เขาจะเหมือนเด็กตัวเล็กหมดเลยต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เพราะฉะนั้นค่ายก็จะเหมือนเอามาเพื่อเติมความคิดเขาเธอโตแล้วนะเธอไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆอ่าพอเขามองเห็นแล้วว่าอ๋อที่จริงเขาอ่ะเหมือนคนทั่วไปอ่าจากนั้นแล้วเนี่ยเด็กณวันนั้นที่เขาเอาไปเข้าปหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยเขาอ่ะอยู่ชั้นมหนึ่งแล้วมสามแล้วหรือกระทั่งมหกปวชปวสพร้อมที่จะจบพร้อมที่จะศึกษาสูงขึ้นหรือกระทั่งว่าพร้อมที่จะออกไปทำงานได้แล้วแต่เขายังมองไม่เห็น
ค่ะ
ว่าอย่างเขาจะไปทำงานที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเน้นค่ายนี้เป็นเรื่องของการศึกษาดูงานแต่ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์สานฝันแล้วก็สานสัมพันธ์เพราะว่าเด็กจะมาจากทั่วประเทศ
ค่ะ
อ่าก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้จักกันให้เขารู้ว่าเขาอะอยู่โครงการนี้มาด้วยกันเพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหน้าถ้าเขาได้ทำงานนะคะเขาก็จะเป็นเพื่อนกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไป
ผมดีใจมากครับที่ได้มาโรงเรียนนี้ครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีความรู้มากมายและประสบการณ์ที่ดีครับ และเนี่ยและได้นำไป ฝึกฝนตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
การที่เราไม่มีแขน
ก็ไม่ครับ เพราะว่า วันนี้ก็ใช้เท้าแทน ทุกอย่างครับ
ในแต่ละปีก็จะมีกิจกรรมนะอย่างเช่นเราลงไปในพื้นที่ในภาคอีสาน มีการให้ทุนการศึกษาสำหรับเด็กพิการ ปรับสภาพบ้าน ปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะทำอย่างไรให้เด็กพิการในชนบทเนี่ยสามารถที่จะไปโรงเรียนได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพยายามในการที่จะติดตามนะผลการเรียนของเด็กๆที่เราให้ทุนไปนะหรือเราให้การสนับสนุนนะว่าเด็กสามารถเรียนเข้าไปเรียนร่วมได้ไหมมีปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็พยายามที่จะ สร้างความฝันสร้างบรรยากาศที่เอื้อสำหรับ อนาคตที่ดีให้สำหรับเด็ก
แล้วในส่วนของความคาดหวังของโครงการนี้ล่ะคะ
ความคาดหวังของโครงการนี้คือการที่อย่างน้อยมีเด็กกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะเราไม่ได้คาดหวังจะจำนวนเยอะ เราคาดหวังแค่ ใครคนใดคนหนึ่งในโครงการก็ได้ จบการศึกษาแล้วมีงานทำซึ่งปีนี้จะเป็นปีแรกเลย ที่จะมีเด็กในโครงการของเราจบการศึกษาระดับสูง หมายถึงม หก และปวส อันนี้น้องคนหนึ่งก็คือ ได้คณะวิศวะมเกษตร แต่ว่าเขาอยากเป็นครู เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะได้โควต้าในส่วนของครูที่ราชภัฏอุดรธานี เมื่อเช็คกับเขาแล้วเนี่ยเขาสนใจเรื่องของราชภัฏอุดรธานี เราก็ยังจะตามให้ทุนการศึกษาต่อนะคะจนกระทั่งเขาเรียนจบจากนั้นแล้วเนี่ยส่วนเด็กที่ไม่สามารถที่จะไปถึงระดับอุดมศึกษานั้นได้เราคาดหวังให้เขาได้ทำงานค่ะ คาดหวังให้อยู่ในบริษัทเล็กบริษัทใหญ่หรืออะไรก็ได้ นะคะ เนี่ยคือความคาดหวัง
เราต้องมีเป้าหมายนะครับแล้วเป้าหมายนั้นนะต้องให้ชัดเจนนะแล้วก็เขียนเอาไว้เขียนเอาไว้ที่เราตื่นมาแล้วเห็นนะมองไปมองมาแล้วเห็นนะแล้วเป้าหมายนี้แหละครับจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะถูกดำเนินไปนะถูกพาไป ไปสู่เป้าหมายของเราจนได้
เขาล้อว่าทำไมเดินไม่ได้
แล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้ ผมก็บอกเขาว่า ผมไม่แคร์ครับ ผมจะหาประสบการณ์เพื่อเลี้ยงตัวเองให้ได้ครับ
กลัวคนล้อไหม
ผม ไม่กลัวครับ เพราะส่วนมากคนล้อก็มีแต่เพื่อนตัวเอง
มีแต่เพื่อนเราล้อเล่นๆนะล้อด้วยความรัก
ครับ ครับ
อ่า
อืมเมื่อสักครู่นี้มีกิจกรรมในการที่จะปรับทัศนคติใช่ไหมคะมีมีการสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะ
ก็จะเห็นว่ามีน้องๆบางคนที่ยังรู้สึกตัวเองด้อยค่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขายังรู้สึกนั้นอยู่ล่ะ
ที่ด้วยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในโครงการเมื่อบางคนก็ใหม่เลยปีนี้อย่างเมื่อคืนเราเช็คแล้วมีใหม่ประมาณสิบคนเพิ่งเข้ามาอยู่ในโครงการเขาไม่เคยผ่านกิจกรรมเสริมศักยภาพเขาก็คือเรียนในหมู่บ้านก็เรียนไปแต่ไม่เคยได้ออกนอกสถานที่แบบนี้นี่เป็นครั้งแรกของเขาแต่สำหรับเด็กที่ตอบว่าผมไม่มีผมเสมอกันกับคนอื่นนั่นคือเจ็ดเจ็ดครั้งเขาอาจจะมาแล้วตั้งสี่ครั้งอะค่ะค่ะ
อ๋อก็คือบางคนเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเราไปดึงเขาออกมาจากเตียงเลยมาจากบ้านเลย
ใช่ค่ะต้องติดคือต้องแทบจะแบบอุ้มคืออุ้มเลยพูดง่ายๆอุ้มออกจากบ้านเพราะว่าเขาเดินไม่ได้เขาอ่อนแรงแต่เขายังมีศักยภาพอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีคนที่ช่วยเขาเขาเห็นแล้วว่าใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่ใช่ญาติหมายถึงสังคมอะนะคะก็คือพาเขาออกมาเขามองเห็นตรงนั้นเขาจิตใจเขาเริ่มดีขึ้นค่ะเขาก็
ค่ะ
ออกมาสู่สังคมค่ะ
โดยนโยบายเนี่ยเราอยากจะ สนับสนุนให้การจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาสู่การมีงานทำสู่การดำรงชีวิตอิสระนะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ได้สนับสนุนให้แค่เด็กได้เรียนหนังสือตามระบบ นะแต่เราอยากจะปลูกฝังให้เด็กมีความเชื่อมั่นในตนเองตั้งแต่เด็กๆว่า จุดหมายปลายทางของเรานั้นเราสามารถที่จะดำรงชีวิตอิสระด้วยตัวของเราเองได้เราสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ทำงานได้นะเพราะฉะนั้นนอกจากการให้ทุนการศึกษาการปรับสภาพแวดล้อมของบ้านของโรงเรียนแล้วเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างความฝันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะได้เห็นว่าอนาคตของเขาเนี่ย มีอยู่จริงอนาคตของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้สามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะเปิดโลกทัศน์ให้เด็กนั้นสามารถที่จะมองเห็นอนาคตของตัวเองซึ่งนอกจากเด็กๆแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ปกครองแล้วก็ครู นะเพราะว่าการจัดการศึกษาที่ผ่านมาหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือครูแล้วก็ตัวเด็กเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อว่าเขาจะสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้นะแค่เปิดโอกาสให้ได้เรียนหนังสือนะแต่ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางว่าเรียนแล้วเพื่อที่จะไปมีงานทำแล้วยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ส่งเสริมให้มีการจัดการศึกษา นะที่ นำไปสู่การมีงานทำเพราะนั้นเราก็เลยสนับสนุนให้เด็กเนี่ยได้เรียนหนังสือแล้วก็มีความฝันแล้วก็ส่งเสริมไปสู่การมีงานทำ
เป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับผมเกิดมาก็ไม่มีแขนทั้งสองข้าง ใช้ชีวิตอย่างปกติครับ เหมือนเด็กทั่วไป
เคยได้ยินมาว่า ขับรถได้ด้วยเหรอขับรถอะไรนะปั่น
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานได้ด้วยนะครับปั่นจักรยานไปโรงเรียนใครสนใจจะซ้อนท้ายไหม
ผมได้แรงบันดาลใจก็คือ ผมได้ ความรู้จากค่ายครั้งนี้นะครับ ได้เรียนรู้กับเพื่อนๆได้ผูกมิตรกับเพื่อนนะครับ ผมคิดว่าพี่วิงจัดให้มันสนุกครับ ได้มีเพื่อนคนพิการด้วยกันได้อยู่ร่วมกัน
ในส่วนของภาคบ่ายเราจะไปดูงานที่บริษัทเดนโซประเทศไทยนะคะซึ่งอยู่นิคมอมตะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าไปเห็นของจริง
ค่ะของจริงมีรุ่นพี่จากมหาไถ่ด้วยที่จบแล้วได้งานที่เดนโซซึ่งเดนโซนี่ใครก็อยากเข้าเพราะว่ามีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าประเทศทั่วโลกใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการเขาดีมากแล้วก็เรื่องการดูแลคนพิการเนี่ยก็ไม่แพ้ต่างประเทศเลยใช่ค่ะก็พยายามที่จะเอาในเรื่องของนโยบายดีๆที่ทางประเทศญี่ปุ่นเขาทำเพราะเดนโซเป็นของญี่ปุ่นนะคะก็จะเอามาปรับใช้ในเดนโซในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาได้ไปเห็น มุมดีๆของสังคมนะคะ
ไปดูบริษัทของเดนโซ่ครับว่าเขาจ้างคนพิการทำยังไงคนพิการจะมาทำงานแบบไหนอะไรพวกนี้ครับ ก็มาดูเพื่อพี่ๆที่เป็นหนักกว่าเราอะครับขนาดพี่เขาเป็นอย่างนี้พี่เขายังมีความสามารถถึงขนาดนี้ แต่เมื่อเราเป็นน้อยกว่าพี่เขาเราก็ต้องทำได้มากกว่าพี่เขาใช่ไหมครับพี่ผมอยากเป็นพนักงานของบริษัทอะพี่เข้าไปทำงานในบริษัทเพราะว่าอยากได้อยากหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูตนเองไม่เป็นภาระของครอบครัวครับผม
ตลอดระยะทางก็ต้องเจออุปสรรคปัญหา
ค่ะ อุปสรรคปัญหาที่เราเจอก็จะเป็นในเรื่องของอาชุมชนและครอบครัวก่อน
ครอบครัวส่วนสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเราสามารถเอาครอบครัวมาให้ความร่วมมือเราได้ การออกไปสู่ชุมชนอะไรก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น การไปคุยกับชุมชนหรือสังคมภาคส่วนต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีก เพราะว่าเรามีหน่วยงานโดยเฉพาะในส่วนของโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่
ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์เป็นประธานมูลนิธิ ท่านมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจนมาก แล้วท่านจะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ให้รีบก้าวกระโดด นะคะแล้วก็มีภาคีต่างๆ ท่านสาธารณสุขด้านศึกษาธิการ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาพิเศษ ท่านผอ.พยมชินวงศ์นะคะ ท่านก็คอยให้การสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปทำงานในพื้นที่ เราจะมีศูนย์การศึกษาพิเศษทุกจังหวัด ในการที่จะช่วย support ประสานงานส่งเสริมเราตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคมีแน่นอน แต่ว่าด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายใช่ค่ะ
หลายๆฝ่ายภาคส่วนทุกๆภาคส่วนก็ทำให้งานงานเราสามารถ
ค่ะค่ะ ใช่
ทำต่อไปได้
ค่ะใช่ค่ะ
กิจการต่างๆที่มีเข้ามาที่ทางคุณวินัยพูดไว้ในครั้งแรก อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงต้องขออภัยด้วย แต่เรา
อันแรกก็คือเราต้องกำหนดรูปแบบการจัดการศึกษาให้ชัดเจน แล้วก็ให้สอดคล้องกับ สิ่งที่จะต้องออกไปประกอบอาชีพ นะครับ รูปแบบขณะนี้เนี่ยเราก็จะมีหลายรูปแบบนะก็คือหนึ่งเป็นหลักก็คือโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการโดยเฉพาะ ผมคิดว่าตรงนี้ต้องต้องทำอย่างไรที่จะให้โรงเรียนเหล่านี้สามารถที่จะฝึกอาชีพคล้ายๆเหมือนกับเป็นวิทยาลัยชุมชนของคนพิการ นะก็ปูปูพื้นฐานมาตั้งแต่ นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมนะเพื่อที่จะ ให้เด็กสามารถ ได้ฝึกอาชีพ นะแล้วก็สามารถที่จะวัดแววเด็กได้ว่าเขาต้องการจะประกอบอาชีพอะไร แล้วก็สอดคล้องกับศักยภาพของเด็กแต่ละคนนะพอถึงชั้นมัธยมต้นก็มีการฝึกทักษะอาชีพ แต่พอม.ปลายเนี่ยตรงนี้สำคัญมากคือทำอย่างไรที่จะให้เกิดกระบวนการรูปแบบเช่นจะเรียนเป็นสายอาชีพเป็นปวช หรือจะฝึกอาชีพนะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายแผนหลายรูปแบบแล้วก็เหมาะสมกับเด็กแต่ละคนด้วย ตรงนี้เป็นช่วงของการที่จะ เน้นที่กระบวนการ กระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่จากการศึกษาไปสู่การมีงานทำแล้วก็ที่สำคัญมากๆนั้นก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย ได้ ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ แล้วก็พยายามที่จะให้เขาก้าวก้าวข้าม ความบกพร่องในส่วนที่เขามีอยู่เนี่ยให้เกิดความภาคภูมิใจนะในการที่เขาจะต้องออกไปประกอบอาชีพให้ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
เรียกได้ว่าตั้งแต่เข้ามาศึกษาจนสามารถออกไปใช้ชีวิตภายนอกได้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสร้างให้เขาเกิดความคิดดีๆที่จะไปประกอบอาชีพ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะใช้ศักยภาพที่ตนเองมีอยู่
ใช่ค่ะ
ได้อย่างเต็มความสามารถ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณวิงฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
ก็ฝากขอบคุณสังคม นะคะที่ได้ช่วยกันในการมามีส่วนร่วมในกิจกรรมของมูลนิธิของเรานะคะเพราะว่าถ้าหากขาดแรงสนับสนุนจากภาคสังคมแล้วมูลนิธิเล็กๆของเราเนี่ยค่ะคงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กพิการที่ยังอยู่มุมมุมหนึ่งที่เขา
ค่ะ
คนเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
นะคะให้ออกมาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ขอบคุณจริงๆทั้งโรงเรียนอาชีวะพระมหาไทยนะคะสำหรับการสนับสนุนการศึกษาดูงานการจัดค่ายครั้งนี้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะบริษัทเดนโซประเทศไทยนะคะที่ นอกจากจะเป็นผู้บริจาคทุนในการจัดค่ายครั้งนี้แล้วนะคะก็ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรจัดตำแหน่งงานไว้รอด้วย <laughs> ถ้าเด็กกลุ่มนี้จบไปแล้วสามารถทำงานได้
ค่ะสิ่งที่สำคัญต้องขอบคุณมูลนิธิ
ค่ะ
WAFCAT ที่ได้คิดทำโครงการดีๆโครงการนี้เพื่อคนพิการเพื่อน้องๆคนพิการต่อไป
ค่ะ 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 ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบ ค่ะขอบคุณทางรายการเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็รัฐก็พยายามที่จะทำทุกรูปแบบนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคน นะมีศักยภาพในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะแล้วก็ ออกไปประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความตระหนักและก็ กำลังประสานและบูรณาการซึ่งขณะนี้ก็มีหลายกระทรวงที่ทำงานบูรณาการกัน นะมีการเชื่อมโยงกันเพื่อที่จะพัฒนาคนพิการนะแล้วก็คิดว่าถ้าเรา พัฒนาให้กับทุกคนได้เต็มศักยภาพแล้วคิดว่าก็สามารถที่จะให้เขาออกไปประกอบอาชีพและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ผมก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับใครที่พิการที่ไม่ได้มาในโครงการนี้ครับอย่าท้อแท้ครับ ความพิการไม่ไม่ได้ช่วย ปมด้อยเราเลยครับ เราต้องสู้ต่อไปข้างหน้าครับ
ผมอยากฝากให้เพื่อนๆสู้ต่อไปนะครับเราไม่ต้องท้อนะครับ ขอให้เรามีใจสู้เราก็จะทำได้ครับผม
บนเส้นทาง อาจเหนื่อยล้า แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา ขอแค่เรามีรอยยิ้มในหัวใจ มีฉันมีเธอเดินเคียงข้างกายกอดคอกันไป เคียงบ่าเคียงไหล